กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ค่ะ นะคะกราบเรียนท่านในอำเภอสุวรรณภูมิ ผู้ข่าชื่อว่าหมอลำยุพาพรสายลมเย็น เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีมาแสดงมุทิตาจิตนำท่านผู้ใหญ่สายันแสวง แต่ณที่นี้ ก็ต้อง ขอออกโตไว้ก่อนว่า สีนำเรียนประวัติเพิ่นเป็นทำนองก่อนลำลองค่ะ ซึ่ง ประวัติ น้องลาวันกระส่งให้เมื่อวานนี้ก็เขียนคร่าวๆเนาะค่ะอาจสิ บางคำก็อาจสิบ่ ถูกบางคำก็อาจสิบ่เหมาะบ่ไพเราะก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่ามันเป็นการด่วน ค่ะเชิญรับฟังค่ะ โอ้ย ละน้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องแรง ยังเป็นเสียดาย ผู้ไล่ลารถดวง ในสายันแสวงเพิ่นได้พาพี่น้อง ท่านไป แล้ว แม่นบ่คืน เสียดายเด้ โอ้ย
เอาอันทิชชู่ทิชชู่ให้แหน่
ลัน
เอาทิชชู่ให้แหน่
แล้วว่าโอ้น้องอนิจจังสังขารสิ้น คนเฮา บ่มีไผสิพ้นผ่านขึ้นชื่อว่าสังขารมันบ่ตั้งเที่ยงมั่นหันปีนก็เปลี่ยนไป บ่มีไผหลีกได้ขึ้นชื่อว่าคนตายผิดกันเพียงเวลา ต่างกันเร็วสาคนชราหรือเด็กน้อยก็คือกัน คันหอดวาง คือจังในสายัน เพิ่นนั่นหอดมือแล้วจังลาลางออกทางนี้ ในสายันคุณความดีเพิ่นนั้นมีบ่หน่อยข้าวยังอยู่เป็นคนเพิ่นเคยเป็นหมอลำสร้างแต่ความบันเทิ งให้หมู่คนทั้งกาย หมอลำเพิ่นหมอลำซิ่งผู้ใดฟัง ก็ม่วน เสื่อน ชื่อเสียงดังก้อง ฟ้าหมอลำสายันม้าแข่งว่านั้น ไผก็หูทั่วกัน ปีสองห้าหกศูนย์ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบทบาทหนึ่งก็คือกันทำการงานก็ต้องฉินโปร่งใสคนยอม เป็นผู้นำของหมู่บ้าน ผลงานบ่คอย ดัง สร้างความสุขให้พี่น้องทางด้านฝ่ายลำ ปีหกห้า สามสิบเอ็ดมีนา อีกซ้ำมัจจุราชพันมาถึง พัดมาเสียชีวิตเพราะว่าโดนทำลาย เป็นน้ำบุญทำไว้หรือกรรม แต่ปาง ก่อน พาคนดี หนีจากพวกพี่น้องไปจอย บอกกล่าวมา สายันเอ้ย ไปดีเด้อน้องลาก็ต้องห่วงทั้งหลัง ลูกเมียยังหวนคิดญาติพี่น้องยังหวนคิดทำคะนิ่งน้ำเจ้า สายันเอ้ยมากินปลากินข้าวมาเอาบุญ น้ำยา ก่อน ดวงวิญญาณ จังคอยย้อนเมื่อฟ้าอยู่สวรรค์ชาติหน้ามีจริงนั้นให้เกิดความความสัมพันธ์ผัวเมียกันคือเดิมพ่อแม่กันพี่น้องกันคือเดิมดังคือตอนนี้โตเจ้านี้ไปแล้ว ความดี ก็ยัง อยู่ ญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้รับรู้ว่าไก่ตั้ง แต่กายมื้อเศร้าให้มารับเอาผลบุญเด้อยันหลังบ่อนใดมีความทุกข์ให้ห่างไกลหนีเว้นบ่อนใดมีสุขล้นแสนปีให้ได้อยู่ รับกองบุญ แล้วจังขึ้น เมื่อฟ้า อยู่สวรรค์ สาธุเด้อ โอ้ย ลัง แสน อะไร ต้องจำใจได้พัดพราก ไม่ อยากอยากต้องจำใจ ห่างนี้ด้วยความตายมัจจุราชราชีวี ต้อง ห่างนี้ดึงไม่ หยุดฉุดไม่ฟัง ชาติหน้ามีขอให้พบประสบดี อย่าได้ ความตายไว้สังขาร ชาติหน้ามีขอให้อยู่ไปนาน ให้แก่การชาติหน้า ชรา
กราบนมัสการพระคุณเจ้า แล้วขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระเจ้าผู้ทรงศีล งามสง่า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนา รักษาพระธรรมวินัยใหญ่น้อยบ่มีคอยว่าดังดังทุกเขตกันของพระละเทวา ผู้สถิตรักษาอยู่ในอารามกวงทั้งมเหสักลักบ้านอภัยท่านผู้ข้าเน ละขันบ่ถือบ่ควร มวลหมู่ญาติพี่น้อง อภัย แม่นใจฉันอภัย แม่นใจฉัน โอ้ยเด้ง โอ้ยละนะ แล้วมื้อนี้เพิ่นฟังสวดอภิธรรมอันเลิศล้ำเป็นธรรมยิ่งใหญ่ในโลกา ตลอดถึงด้วยเทพเทวา ผู้เพิ่นโมทนา พำกันมนต์พร้อมสิได้กุศลนำพร้อมไปนำกันเด้อท่านเพิ่นเสียสละมาทำทาน สร้างกุศลในทานเลยในมือนี้บุญสิได้ว่าส่งถึงด้วยความตั้งใจอันลึกซึ้งถึงท่านผู้ใต้ป่า มรณะมงคล ห่างกัน เข้า สาธุเด้อขอให้ไปถึงห้องวิมานทองคือของทาน อย่าห่วงหลังเด้อห่วงหน้าไปข้าของอยู่ของใด ซุ่มลูกหลานลูกหน้าเอาอาน้อยใหญ่ เลี้ยงชีวิตอยู่ได้ ไปหน้าอย่าห่วงหลัง เกิดมาแล้วก็ต้องดำรงชีพไปตามกรรม และเพิ่นว่าไผผู้ทำความดีตอบสนองเอาไว้ไผผู้ทำกรรมหายเอาไว้ผู้คุ้ม เป็นห้องอยู่ ฉันขอบอกให้หูพระธรรมเจ้าเพิ่นเล่ามาและลุงศรัทธาเพิ่นว่าไว้ให้ใส่แก้วแห่งพระธรรม ให้พี่น้องพากันทำหุ่นคิดและชีวิตเฮามันเหลือน้อยอย่าหวังคอยสิได้เป่า ให้เฮารีบฟังฝ่าว่าทำสร้างว่าส่วนบุญอย่าหาแนวอาวุ่นใจคุณให้เป็นทุกข์นำสมบัติในโลกาที่รักษาเอาไว้สมบัติมีเอาไว้ใส่ บ่แม่นเอาไว้เฝ้า ชีวิตเฮาสิมองมนวัฏวนคงบ่ได้ใจสิฮ้อนว่าทุกขัง อนิจจังสังขารคอยอย่าหวังคอยสิได้เป่า ให้เฮารีบฟังเป้า ทำบุญสร้าง แม่นเพื่อหลัง โอ้ยเด้ คน โอ้ยนาโอ้ยนา ละนา